รวมบริจาคเพื่อเซอร์อุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลบนเกาะยาวว่าห้าล้านบาทเลยนะครับผมอ่ะไปรายการตรงนี้เนี่ยเป็นห้องประชุมที่โรงพยาบาลตะกั่วป่า
อืม
จังหวัดพังงานะครับนายไพรัตน์เพชรยวนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมกับนายแพทย์วิเศษกำลังรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพังงาได้ไปรวมรับมอบเงินบริจาคจากกลุ่มนักธุรกิจและก็ผู้ใจบุญในจังหวัดพังงานะนำโดยนางวรภาธีรสารครับบริษัทโชควรภาจำกัดนายคมสั้นนางธัญญาจันทราวิสูตรเครือโรงแรมสันติยารีสอร์ทแอนด์สปานายวีรัตน์ส่งแซงโรงแรมมุกดาราเข้าลักนางสาวพัฒนันส้มใจโรงแรมอานานาแกรนด์รีสอร์ทและก็นักธุรกิจประชาชนผู้ใจบุญไล่รายเลยนะครับรวมเงินกันทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ห้าล้านสองแสนบาทนำไปจัดเสิร์ฟอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพลูในเตกอยาวนะครับ
อืม อืม อืมค่ะด้านนายไพรัตน์เพชรยวนค่ะท่านก็บอกว่าจุดเริ่มต้นของกิจกรรมครั้งนี้ค่ะนั่นก็คือการที่ท่านเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปรวมกับผสวค่ะจังหวัดพังงาที่รักษาประชาชนในพื้นที่เกาะยาวนั่นเองค่ะแล้วก็ได้พบว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพรุในซึ่งมีแพทย์ประจำแขสองท่านเนี่ยค่ะมีการให้บริการพี่น้องประชาชนบนเกาะยาวใหญ่รวมถึงนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่มีความขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นหลายอย่างค่ะโดยเฉพาะเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ดิจิทัลค่ะก็ได้พูดคุยกับที่ปรึกษาประกาศผู้ที่ปรึกษานะคะประกาศให้ผู้ใจบุญเนี่ยรวมกันบริจาคและก็ใช้เวลาเพียงประมาณหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นค่ะก็ได้รับว่าได้รับแจ้งว่ายอดเงินเนี่ยมีรวมถึงห้าล้านว่าแล้วเมื่อที่พี่บาวินบอกไปนะ
อืมครับ อืม อ่า ที่นี่ห้าล้านบาทนี้จะไปจะเสือได้มั้งนะครับท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขนายแพทย์วิเศษนะครับบอกว่าเงินที่ได้มาวันนี้นี่เซอร์เริ่มจากนี้เลยนะครับเครื่องเอ็กซเรย์เครื่องทีดิจิทัลหนึ่งเครื่องเครื่องติดตามการทำงานของหัวใจและสัญญาณชีพอัตโนมัติขณะเคลื่อนย้ายสำหรับส่งต่อหนึ่งเครื่องเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจพร้อมระบบวิเคราะห์ผลและจัดเก็บภาพในระบบเครือข่ายหนึ่งเครื่องเครื่องติดตามการทำงานของหัวใจและสัญญาณชีพอัตโนมัติขนาดกลางหนึ่งเครื่องเครื่องควบคุมการให้สารน้ำทางลอดเลือดดำชนิดหนึ่งหนึ่งซ้ายห้าเครื่อง
อืมค่ะ อืม
เครื่องช่วยหายใจชนิดควบคุมด้วยปริมาณและความดันเคลื่อนย้ายได้หนึ่งเครื่องเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิทัลพร้อมเทวัดส่วนสูงหนึ่งเครื่องเตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยปรับระดับไฮดรอลิกหนึ่งเครื่องเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจชนิดอัตโนมัติหนึ่งเครื่องและก็รวมถึงการปรับปรุงห้องเอ็กซเรย์กันนะครับโดยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงาก็ขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนบนเกาะยาวนะแต่ว่าผู้ใจบุญนี้มารวมกันบริจาคกันหุ้นนี้
อืม อืม
ห้าล้านว่าบาทนะครับ
ค่ะ